สวัสดีครับ ตอนนี้เที่ยวตามใจ .com ก็อยู่ร้านหมูหวานเจ้าดังนะฮะอ่า เป็นหน้าปากทางเข้าอพอลโลนะฮะ นี่นะครับ เป็นชื่อ
ยังไม่มีชื่ออ่าเชลุย
เจลุย เจลุยหมูฝอยนะฮะ อยู่ซอยอพอลโลนะครับ จำหน่ายปีกส่งด้วยนะฮะ ข้าวเหนียวที่นี่เป็น อ่า อะไรที่เด็ดมากข้าวเหนียวจะนุ่มมากเลยนะครับ สามารถเก็บได้เป็นวันเลยใช่ไหมฮะข้าวเหนียว มันจะนุ่มอยู่ตลอดเลยใช่ไหม
สองวันยังไม่เสียเลยไม่ต้องเข้าตู้เย็น
สอง สองวัน อ๋อสองวันเลยนะครับเนี่ยฮะเบอร์ติดต่อนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับบริเวณนะครับ สมัยก่อนตรงนี้จะเป็นโรงหนังเก่าใช่ไหม นี่นะครับจะเป็นปากทาง
หาเจ๊งไปแล้ว
อ่าซอยอพอลโลสมัยก่อนเนี่ย
สมัยก่อน
เกือบยี่สิบปียี่สิบปีก่อนเนาะจะเป็นโรงหนังเก่า
สมัยก่อน ดังมาก
นะครับ
ตอนนี้เป็นรับแค่
ช่วงเย็นก็จะมีอาหารนะฮะขายนะครับจะอยู่ ร้านจะขายนะครับ ประมาณเช้าถึงกี่โมงครับ
เช้าถึงสิบโมง
สิบโมง
เข้าไปบ้านซื้อได้
เอ่ออยู่ตรงไหน
บ้านอยู่ตรงกระติกสีแดงๆ
อ๋อ
ตอนเย็นสี่โมงเย็น
คติก
ตอนเย็นอีกรอบ
คติกสีแดงนั่นใช่ไหมครับ นะ ตอนเย็นสี่โมงนะครับจะอยู่ที่บริเวณ จุดนี้นะครับ เข้าไปซอยไปนิดเดียวจะอยู่ใกล้ร้านวิสารแอร์นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรขายมั่งนะครับ ที่จะเป็นหมูหวาน หมูหวานที่นี่จะนุ่มนะฮะแล้วก็ไม่เหนียวแล้วก็รสชาติกำลังดีไม่หวานจนเกินไปนะครับ
หรือตอนเย็นมาซื้อก็ได้ตอนเย็นสี่โมงจะมี
แล้วก็จะมีน้ำพริกต่างๆด้วยนะ
รอบ หน้าบ้าน
นะมีน้ำพริกแมงดาน้ำพริกตาแดงนะครับ อ่าขนมนางเล็ดก็มีนะฮะ แล้วก็ มีแคบหมูนะครับ
โอ้น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มก็มีด้วยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยู่โซนชลบุรีหรือละแวกใกล้เคียงก็
ยี่สิบ
แวะมาหาซื้อกันได้นะครับ ช่วงเช้าประมาณสิบโมงนะฮะหมด ข้าวเก็บเข้าบ้านแล้วก็ประมาณช่วงเย็นสี่โมงจะขายอีกรอบหนึ่งนะครับนะฮะ ขณะนี้ถุงละร้อยใช่ไหมครับ
จ้า
ทีนี้ถุงละร้อยนะฮะพอดีวันนี้ข้าวเหนียวหมดนะครับ
ข้าวเหนียว
และอย่างนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
สามสิบ
อย่างนี้ถุงละสามสิบบาทนะฮะ ปริมาณ คุ้มค่ามากนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับนี่เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ โทรมาติดต่อเบอร์นี้เลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เที่ยวตามใจ .com ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ